ไม่สูงที่เขา ความปลุกในไรชื่อว่าถึงไตยฮายเมืองไทยอันวานันเขา ในอันเฮาควาเฮ็ดเสียงความไตออกมาในอำใจตาเส้นเนไผคา ย้อนเบว่า นังหือคนหนุ่มไตเฮาคาบ่ได้หมอฮักกันหมอพร้อมเสียงเป้งปากกันอำพิษอำมอกันนั่นแหละ เฮาคาจังได้คัดใจใส่แห้งเสเฮ็ดเป็นเสียงความไตออกมาเขาสั่งว่ามีตีพิษตีเปิงเรื่องเสื่องกว่าสำไลเปิงเปิงไรในก็ปล่อยว่างปันเฮาคาใหญ่ๆนำนำเสียกำเขาไม่สูงดีค่ะ สวงว่ายามในย้อนห้องความถึงสายไต เสือมาเหตุการณ์เมืองไทยหัดหายซาสวงใหญ่เสาทุ่งกรุงเทพเกงไม่สายให้คน งานเขา สวงว่าหายนาแขนาอากาคาเกหาเลทุกพิษปอตอสาตอสู่สู่เปื่อนเมืองอา ยาน ปานสัตว์เป็นลูกเลี้ยงลูกล้อใส่ข้อเปื่อนเหมือนว่าเฮาจ้าคาตาตาพิษลูกไต นังการคืน สงว่าอ่อนกันมาทางมาอยู่ตั้งหมู่ตั้งกุมาเปียนาอุมาเปียนาอุมเอเสือนั้นซุมในลมไก่พิดาแผกกันเก็บปล่อยเกิน เตือนหัว มังก็คนในนอหอรถนะหอกาก็ไว้ใกล้ยิบามิดแล้ว ลาบาลำตาบกันที่จอมาเสียนตังห่างเสือเปื่อนปอว่าไทย ใหญ่ไทยใหญ่ ห่างเสือเปื่อนปอว่าไทย ใหญ่ไทยใหญ่เฮ็ดนาให้ไตไม่ไต กวางอา ยามาเปื่อนลำที่ยอบาข้างอานั่นเออนอ สวัสดด้วยลูมังก็สามาเลียนสำลายไว้มาสีปาหัว หูตัวลูสีเสียมคู่นางสีมังซ้อมลินซ้อมโซบาซ้อมกลาง หางไง ยังควายใส่สายนางนอ ต่างให้คือกาลอยตัวน้ำมันก็เฮือไหลรวมไข่ละมาปิดลำปอโตสามันลาใหญ่ไตขาแหมไต สองว่าเตียนลีให้อำให้เตียนลีตาบอำตาบามันละหยาบมาว่าหยาบมาเตไม่ว่ามาเขาเฮ็ดคาลิเปือนย่างตึกแมนแหนแสนเปอามาไม่ สาย ปอให้เปปายันวันเมืองอาอายเมืองอายเรื่องนั้นเตรียมวันเมืองจึงไตซาเฮาสำอ่อนไปไว้ไข่มา อยู่เมืองเปื่อนพิดากันนาโยเปื่อนอามาว่าไตเงืออากาตันในเออนอ สว่ามังก็เฮว่าเก่าเปลี่ยนโหนาซึมานันซุมในเก่าให้เก่าฮัดาเพอคัดดินาแหมมิดแหลมแล้วแหลมละมาพันละมังวันออกข่าวใหญ่ไตต่อไตให้ผิด กันในนอ พนาแลยื้อแลปอให้เสือไอลำมันเต็มวานเมืองเสียงไตก็เฮาสำเบียนเลียนไว้ไปมาสร้างเมืองเปื่อนคดงอการมนหาหู ပေႃးပဵၼ်တႆးမိူၼ်ၵၼ် တႄႉမႃးႁွၼ်ယွမ်းမႃးတေႃႇဝႃႈ လေႃးသႂ်ႇဝႅၼ်သႂ်ႇၽႆး ၽႆးႁၢမ်ႈသီၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈဢႃႈ လွႃႈမႃးၶႆႈလႃႈမႃးထုပ်ႉလမ်းပေႃး ႁွင်ႉၵေႃႈႁွင်ႉသေ လႃႈမႃးတႅၼ်းဝႅၼ်ၶဝ်ႈလၢတ်ႈဢႃႈသူ။ တူၺ်းလူး ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ပိူၼ်ႈမဵဝ်း ငိုၼ်းၶိူဝ်းဢၢႆလႃႈၼႃႈသူ ၸိူဝ်ႉမူႇၶဵၼ်ၶဝ်ႈမႃးတႄႉလႄႈ ၵူၼ်းလႄႈၵႃႈၵႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈ ၸွၵ်းလႅၼ်ဝႅၼ်ပၢႆ ပေႃးဢမ်ႇတၼ်းလႆႈၶႅပ်း တီႈၼႃႈ ဝႅၼ်ပၢႆမႃးယူႇမိူင်းပိူၼ်ႈသဝ်းၵိၼ်ၼႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမေႃႁူႉတၢင်း ယၢၵ်ႈတၢင်းၶိၼ်ၼႃႈၼႆၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈတူၺ်းလူး ပႃၼဝ်ႈတူဝ်ၼိုင်ႈ မၼ်းဢဝ်တၢင်းဢသႃႇ ပႃၼဝ်ႈတူဝ်ၼိုင်ႈ မၼ်းဢဝ်တၢင်းဢသႃႇ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမႃႇၼတေႃးသၵူၼ်းၶႅၼ်ႇ မႅၼ်ႈႁႅၼ်ႇႁၢႆႉၽိတ်းတီႈ ၶီႈမႆႈၸွမ်း ယွၼ်ႉမႂ်းတႄႉပဵၼ်ပေႃႈလေႃးမႄႈမႃႇတႃႇ တႃၼမ်ႉယမ်ယွႆႈတူၵ်းလိၼ်ဢိူဝ်ႈၼေႃႈ။ ၵိၼ်ၼႃႈလဝ်ႈမဝ်းယႃႈ ၵိၼ်ၼႃႈလဝ်ႈမဝ်းယႃႈ ႁႃထုပ်ႉၽိတ်းပေႃး ႁေႃႈလူတ်ႉဝႆႉၸႃႉၸိူဝ်းၼႆႉ လီလႆႈဝၢင်းၽႃပေႃးယဝ်ႉ ႁဝ်းလုၵ်ႈတႆး တီႈသဝ်းယူႇၵိၼ်ထုင်ႉမိူင်းထႆး။ သင်ဝႃႈပေႃးႁၢႆႉၸိူဝ်းပိူၼ်ႈဢႃႇ ဢမႃႇသမ်ႇမႃႇ ပေႃးႁၢႆႉၸိူဝ်းပိူၼ်ႈဢႃႇ ဢမႃႇသမ်ႇမႃႇ ဢမႃႇဢုပႃႇ သုပႃႇ သႂ်ႇသိူဝ်ႈၵူၼ်ႇႁူတ်းလၢႆး ၵေႃႈၸၢႆးဢွၼ်ႇမေႃႁၵ်ႉၶိူဝ်းတႆး။ ၸၢႆးလႄႈယိင်း ႁႂ်ႈၸဵဝ်းႁူႉတူဝ် ႁႂ်ႈမေႃလၢတ်ႈၶူဝ်ယုမ်ႇသူၼႃႇ ပေၵႆႉလူႁၢႆႉၽိတ်းဢႃႇ ၽႅၵ်ႇဢႃႇ ၵႃႈၼႃႈထႅင်ႈၸိူဝ်းလုၵ်ႈၸိူဝ်းလၢၼ် တင်ႈၸႂ်တင်ႈၶေႃး ၵႆႉႁဵတ်းဢႃႇၵၢၼ်လႄႈၼႃႇၼေႃႈ။
ส่งว่าเพื่อตากินเหล้าเมายามาพิษกันเมืองไก่ตาอันเฮาอ่อนเมตัวเมเสือหักเสือแปงคือขึ้นเมืองเมืองเฮาพวงเข้าในเมืองเสียงไตใหญ่ตกอยากตกผ่านนอ ปานาในลินลับเตืองทุ่งเมืองเสียงไตไปมองน้องยิงน้องสายอ่อนอ่อนปอกขึ้นมา สั่งว่ามาตามาตายากลุ่มอยู่โนกาตกโศกเกเมืองเปื่อนเฮือนละปอเฮือนเมผลโหวัวและควายเข้าเต้าห่างปอสอดในไฮโซนนามาตามาสวยเอ็มสวยแห้งหักเปียงเสือคือกูเจอกูเจอให้ปอขึ้นใหญ่ไม่สูงเฮอแรงปานาเฮาอยากกุมอยู่เมืองเปิ้นพิดากันนาเฮาอยากกุมอยู่เมืองเปิ้นพิดากันนาแทงนา นอ